รินระวีคลินิก คลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนัง ดูแลโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังทุกชนิด
สืบเนื่องจากกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กวิเคราะห์สถานการณ์โลกโดยไม่ยอมชี้แจงเรื่องแอบไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาล่าสุดมีการเปิดเผยภาพจากเพจ เฟซบุ๊ก ซึ่งต้องพิสูจน์เมื่อได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่าวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีธนาธรตอบคอมเมนต์หลังมีคนถามว่าทำไมด้อยค่า AZ แล้วจึงไปฉีดวัคซีนก่อนผู้สูงอายุซึ่งนายธนาธรได้มาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่าข้อวิจารณ์ของผมเรื่องวัคซีนคือการจัดหาแบบแทงม้าตัวเดียวที่มีข้อผิดพลาดจนทำให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการฉีดวัคซีนให้ประชาชนซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการด้อยค่าวัคซีนผมแนะนำว่าก่อนที่จะกล่าวหาหรือเชื่อในคำกล่าวหาใดๆควรจะมีการศึกษาข้อมูลให้ได้ข้อเท็จจริงเสียก่อนณเดือนกรกฎาคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฉีดวัคซีนเป็นคนทั่วไปในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนสูงอายุและ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนกทม กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนสมุทรปราการได้วัคซีนแล้วเรื่องนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทั่วไปครับแนะนำให้สละเวลาลองอ่านดูสักหน่อยพร้อมแปะลิงก์เว็บไซต์ของทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบของเพจ Facebook ซึ่งต้องพิสูจน์พบว่าข้อมูลฉีดวัคซีนของอวที่ธนาธรอ้างเป็นข้อมูลของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นข้อมูลเดียวกับที่ช่อนำมาอ้างแต่ช่ออ้างแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ธนาธรปัดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขจริงคือ ยี่สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ข้อมูลของอววันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ธนาธรได้ฉีดวัคซีน AZ พบว่าจังหวัดสมุทรปราการมีประชากร หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน เพิ่งมีคนฉีดเข็มหนึ่งไปเพียง สามแสนสองพันสามร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็น สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และมีคนฉีดเข็มสองไปเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็น สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าว TOPNEWS ในประเด็นที่นายธนาธรอ้างว่าไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนพบว่าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนาธรได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ว่า ยอมรับผิดเรื่องโคแว็กซ์หลังจากที่ผ่านไปแล้ว เก้า เดือน แล้วเมื่อไหร่จะยอมรับผิดพลาดเรื่องแทงม้าตัวเดียว ที่ทำให้คนไทยได้รับวัคซีนช้าน้อยและไม่มีประสิทธิภาพ ผมจะรอฟังคำแถลงการยอมรับความผิดพลาดอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลและคุณประยุทธ์ ล่าสุด ดร.ศุภณัฐ อภิญญาหรือ ดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัยแมสเซนเตอร์ และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้าได้โพสต์ข้อมูลเรื่องการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาของนายธนาธรได้ออกมาเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก่อนเอาข้อมูลของส่วนกลางมาแถอย่างบิดเบือน คุณธนาธรกรุณาดูความขาดแคลนวัคซีนของโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ในห้วงเวลาที่คุณแอบไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาก่อนนะครับ อีกทั้งบ้านคุณเองก็อยู่กรุงเทพมหานคร แต่กลับย่องไปฉีดนอกเวลาราชการ ถึงที่โรงพยาบาลเล็กๆในจังหวัดสมุทรปราการ นับได้ว่าเป็นการแย่งฉีดวัคซีนจากคนในพื้นที่หรือไม่ตลอดจนวัคซีนดังกล่าวยังเป็นวัคซีนหลักสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรังอีกต่างหาก นับได้ว่าเป็นการแย่งฉีดวัคซีนจากผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรังหรือไม่ แบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าวัคซีน วี ไอ พี แล้วจะเรียกว่าอะไร นี่นะหรือเปาบุ้นจิ้นเมืองไทยกับสีจิ้นผิงในเมืองไทย ที่คุณแม่สมพรเคยกล่าวสรรเสริญ ลูกชายของฉัน ฉันก็หวังว่าเขาจะเป็นเปาบุ้นจิ้นเมืองไทย ไม่มีการโกงกินหรือเป็นสีจิ้นผิงในเมืองไทยก็ได้ เขาอุทิศตัวมาช่วยประเทศ ไม่ใช่เข้ามากอบโกย ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้แชร์โค้ดคำพูดของนายธนาธรที่เคยพูดเอาไว้ว่า นายธนาธรเป็นคนแรกที่บอกว่าวัคซีนเป็นทางออกเดียวของวิกฤตโควิด ประชาชนต้องได้วัคซีนเร็วที่สุด และคุณภาพดีที่สุด ไม่เคยมีสักคำเดียวที่บอกว่าวัคซีนไม่ดี หรือไม่ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีน ซึ่งสวนทางกับทวิตก่อนหน้าที่นายธนาธรเคยทวิตด้อยค่าวัคซีนอย่างชัดเจน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อานนท์ได้โพสต์ข้อความประกอบว่ากอไก่ โง่จนจำคำพูดตัวเองไม่ได้เลยหรือ ขอไข่ โกหกจนจำคำพูดตนเองไม่ได้เลย คอควาย ทั้งกอและขอ จงกดโหวตกอหรือขอหรือคอ